สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วเนาะ บรรยากาศนะครับ FC ก็นี่ ก็มาถึงเนาะครับ FC โอ้ย พ่อบ้านหนองโฟมนะครับ FC
พอแล้ว พอแล้ว เจ้าอย่าฟ้าวไป มันสิบ่มีดินถมมันนี่
โอ้ย ได้ดอกนั่นน่ะ
ได้อยู่เนาะ
ก็นี่ครับ
โอ้ย อันนี้จะ
เจ้าทำไมเอาใส่เต็มจัง
เจ้าเอาใส่เต็มเกิน
ผมนี่ก็ว่ายกได้เลยวะ
ยกได้อยู่ ยกได้อยู่
ยกได้อยู่
เออ ยกได้อยู่
นี่ ไม่เป็นไรเนาะ ยกขึ้นนะครับ FC
อ่ะ นี่ แบบนี้ก็พอดี ดูครับพี่น้อง คุณพ่อเพิ่นเนาะ
นี่ครับ
ทำรอ โอ้ พวกเรา
ทำรอ เอาครับ FC นี่ก็มาถึงแล้วเนาะ
นี่เขาว่ายกได้สิดอก ว่าเอาขึ้นนี่กูน่าวะ
บ่ มันยกได้อยู่ มันยกได้อยู่นี่ นี่ไง เออ มันยกได้อยู่ เออ เออ พอดีเลยเนาะ แล้วทีนี้นะ
ก็ยกขึ้น
มะแรง เอาน้ำเด้อ
ครับ
หดน้ำให้มันเป๊ะเลย ให้มันแน่น เพราะว่าดินไม้นี่มันละ
มันยำกลัวมันทรุดเนาะ
กลัวมันทรุด กลัวมันทรุด
ครับ ก็
นี่นะครับ
โอ้
เป็นยังไงตรงนี้
ลึกขนาดนี้
แจ๋วเลย
สามท่อน
แจ๋วเลย แจ๋วเลย
ครับ FC โอ้
โอ้
เอาครับนี่ ก็ปรับพื้นที่ เคลียร์พื้นที่เนาะ รอนะครับ FC
ก็เมื่อเช้าไปสั่งของ เดี๋ยวอุปกรณ์เขาจะมาส่งในวันนี้แหละ ช่วงบ่าย ช่วงบ่าย ช่วงบ่าย
นี่
เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเชื่อมเหล็ก แล้วก็มุงหลังคาห้องน้ำ
ใช่ ก็
หลังคา เอ้า แล้วก็เดี๋ยวอุปกรณ์เนาะ ท่อมา
ท่อ
เราจะลงท่อนะครับ
อิฐหินดินทรายเนาะ จะมาส่งทีเดียวเลย ก็ส่วน นะครับ FC
หินกับทรายเนาะจะไว้ด้านนู้นเนาะ ไว้ด้านหน้านะครับ
ไว้ด้านหน้า
ถอยเข้ามาแล้วก็เทลงตรงนู้นเนาะ FC
ใช่ เอาลงตรงที่มันง่ายๆ เนาะ
ทำตั้งแต่เมื่อเช้า
ครับ พอดีมาแตะยอดน้ำกรดพอดี
<laughs>
สายได้จังหน่อย
ฮะ ก็ดีเนาะ FC เนาะ ขุดอันนี้เสร็จแล้วเนาะ
ใช่
โอ้ ขุดหลุมขุดบ่อคือเนาะ
เดี๋ยว
เสร็จพอดีเลย
เอานำท่อลงเนาะ
โอ้ ด้านล่างนี่มันเป็นหินลูกรังเนาะ
ใช่
เป็นดินลูกรังนะครับ FC
เดี๋ยวนำท่อลงก่อน แล้วก็เจ้าก็หาดินน่ะมา
มาถม
ถมตรงนี้ เพราะว่ามันจะได้ขุดท่อเข้าไปเนาะ
ใช่ นะครับ
แจ๋ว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 นะ
ลุ้นกัน มาถึงแล้วเนาะ
ก็
โอ้ เจ้าไปตัดออกทำไม
หา
กิ่งมะขาม
ปลูกผักไว้
กิ่งมะขาม
แนมเงา
โอ้
เอาออกหมดเลย โอ้ ถูก
กิ่งนี้หายเลย
เอาออกแล้วนี่นะ
โอ้ เอาออกเยอะจังเลยเนาะ FC โน่นกิ่งหนึ่ง
นี่แหละคนอยากจะได้นะ FC ทำรอพวกเรานะครับ
ก็ มา นี่
เดี๋ยวเลย
กิ่งมะขามนะครับ FC เอาลงมาแล้วเนาะ โอ้ บรรยากาศก็ดีนะครับ FC ด้านหลังบ้าน
ส่วน
ภูเขาด้วยเนาะ
มิเตอร์น้ำก็ซื้อมาแล้ว
ใช่ โอ้ ซื้อมาแล้วเหรอ
ซื้อมาแล้ว
นั่นคือสั่งบ่ครับ
ฮะ
นั่นคือสั่งต่อบ่ครับ
ต่อเอง
เดี๋ยวจะต่อให้
แม่นบ่
ต่อเอง
จะต่อระบบน้ำเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็สายไฟ
สายไฟก็
ซื้อมาแล้วเนาะ
ซื้อมาแล้ว
มีหลอดไฟหนึ่งหลอด ที่ห้องน้ำ
นี่ครับ เตรียมมาหมดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เหลือแต่ถั่วส้วม ท่อ
โอ้
หินทราย
อันนั้นมาฝากอยู่ เอามือมาฝากอยู่สองหน่วย
โอ้ มีของฝากให้เราด้วยนะ
ของฝากให้อีกนะครับ FC
เดี๋ยว
ฟักทอง
นะครับ
ฟักทองนะครับ FC
โอ้ นี่มะขามหวาน โอ้ สุดยอดนะ FC
มะขามหวาน หวาน อร่อย
กินกับข้าวตลอดเลยนะฮะ
เพราะว่าเราเอาออกไปที่พื้น ไม่ได้ออกไปตรงนี้เนาะ เราเอาเฉพาะด้านในนะครับ FC
เดี๋ยวรอดูก่อน ดูก่อน ถ้า
ไม่แน่เนาะ
ปูนเหลือเราก็จะเทรอบนอก
เทด้านหน้าดีกว่า
ด้านหน้านี่แหละสำคัญนะ คือด้านหน้า
ใช่ ครับ
เทออกมาเนาะ
ถ้าปูนเหลือเนาะ เทด้านหน้า
เม็ดนี่แหละ
นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ FC ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ได้